รายการโหนกระแสวันนี้ 31 ตุลาคม 2568 กลับมาติดตามความคืบหน้าครั้งที่ 3 ของกรณีอู่ V10 Garage ของคุณใหญ่ V10 เจ้าของอู่ซ่อมรถหรูที่ยังคงหายตัวไป ติดต่อไม่ได้มานานนับสัปดาห์ แม้ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและสคบเข้าตรวจสอบพื้นที่ทั้งอู่และโกดังเก็บรถ ก็ยังไร้เงาของเจ้าตัวเช่นเดิม โดยในเทปนี้มีทั้งผู้เสียหายรายใหม่และรายเก่ามาร่วมเปิดใจ ล่าสุด สถานการณ์เริ่มมีความเคลื่อนไหว เมื่อมีการเผยแพร่คลิปในโลกออนไลน์ โดยคนไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐ อ้างว่าพบเห็นคุณใหญ่และภรรยา ปรากฏตัวอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา ซึ่งทำให้ผู้เสียหายที่มาร่วมรายการ ถึงกับพูดประชดเสียงแข็งว่า อาจจะบินไปซื้ออะไหล่มาซ่อมรถให้พวกเราก็ได้ หนึ่งในผู้เสียหายที่มาร่วมรายการ คือคุณเกต เจ้าของรถ Mercedes-Benz ที่ประสบอุบัติเหตุชนหนัก เธอเล่าว่าหลังนำรถไปซ่อมที่อู่ของคุณใหญ่ ใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะได้รถคืน แต่เมื่อรับกลับมากลับพบว่าฝาถังน้ำมันเปิดไม่ออก พอเปิดดูถึงกับช็อก เพราะพบว่าทางอู่ใช้กาวแปะยึดไว้แทนการซ่อมตามมาตรฐาน แต่สิ่งที่ร้ายแรงกว่านั้นคือ หลังได้ติดตามข่าวผู้เสียหายรายอื่นในโหนกระแส เธอตัดสินใจนำรถเข้าตรวจสอบอย่างละเอียด และพบความจริงสุดสะพรึง ว่ารถของเธอไม่มีถุงลมนิรภัยที่ใช้งานได้เลยแม้แต่ใบเดียว คุณเกตเผยว่าตอนเกิดอุบัติเหตุครั้งแรก ถุงลมนิรภัยได้ระเบิดออกจริง แต่แทนที่อู่จะเปลี่ยนของใหม่ กลับนำถุงลมเก่าที่ยัดกลับเข้าไป และติดตั้งเซ็นเซอร์ตัวปลอม เพื่อหลอกระบบคอมพิวเตอร์ไม่ให้แจ้งเตือน ถือเป็นการละเมิดความปลอดภัยขั้นร้ายแรง เธอยืนยันว่าได้เข้าแจ้งความทันที พร้อมเตือนผู้ที่เคยนำรถไปซ่อมที่อู่ V10 ให้นำรถมาตรวจสอบด้วยตนเอง โดยย้ำว่าต้องแกะฝาถุงลมออกดูเท่านั้น เพราะระบบสแกนจะไม่ตรวจเจอ อีกหนึ่งเคส คือคุณตะวัน เจ้าของรถ Mazda MX-5 Roadster ที่ประสบอุบัติเหตุชนขอบฟุตพาทเล็กน้อย แต่กลับถูกประเมินค่าซ่อมสูงถึงกว่า 2 ล้านบาท ทางอู่ให้เหตุผลว่าอะไหล่หายาก ก่อนที่บริษัทประกันจะต่อรองราคากันอยู่นานหลายเดือน จาก 2 ล้านลดเหลือ 1.8 ล้าน เหลือล้านต้นๆ จนสุดท้ายจบที่ราว 900,000 บาท เมื่อบริษัทประกันจ่ายเช็คในชื่อคุณตะวัน เขาเล่าว่าหุ้นส่วนของคุณใหญ่โทรมาถามทันทีว่าทำไมถึงไปรับเช็คเอง ทำไมไม่ให้อู่เป็นคนรับ ซึ่งเขายืนยันว่าจะจ่ายให้อู่ด้วยตนเอง โดยได้โอนล่วงหน้าไปแล้วราว 490,000 และจะจ่ายส่วนที่เหลือเมื่อรับรถ แต่หลังจากนั้นอู่กลับเลื่อนกำหนดส่งรถซ้ำแล้วซ้ำอีก จากเดือนตุลาคมเป็นพฤศจิกายน โดยยังอ้างว่าอะไหล่มาครบแล้ว เพียงรอขั้นตอนอนุมัติจากประกันเท่านั้น จนกระทั่งเรื่องกลายเป็นข่าวในโหนกระแส คุณตะวันโทรไปถามย้ำ แต่กลับได้รับคำตอบว่า พวกผู้เสียหายที่ไปออกทีวี เป็นพวกอยากได้แสง อยากได้ยอด engagement ไม่มีอะไรหรอก กระทั่งเมื่อทนายความพาผู้เสียหายรวมกลุ่มแจ้งความ และตำรวจเข้าตรวจอู่จริง เขาจึงยอมรับว่าถูกโกงเต็มตัว ในช่วงท้ายของรายการ คุณมอส ผู้เสียหายอีกคน ฝากข้อความถึงคุณใหญ่ว่า ตอนนี้มันเกินเยียวยาแล้วพี่ เราพยายามจะติดต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย อย่างน้อยขอให้เขาออกมารับผิดชอบ เรารอเขาติดต่อกลับอยู่ ส่วนคุณตะวันทิ้งท้ายด้วยคำถามที่แทงใจดำว่า มันไม่น่าจะยากนะครับ แค่เขาแจงให้ได้ว่าซื้ออะไรไปเท่าไหร่ เกินเท่าไหร่ก็คืนเงินมา ทำไมมันถึงทำไม่ได้ ด้านทนายแก้วให้ความเห็นสั้นแต่ชัดว่า มันดูไม่ยากหรอกครับ แต่พี่ว่ามันยากตรงที่เขาไม่มีเงินนะสิ พร้อมแนะนำผู้เสียหายทุกคนให้รวมตัวกันไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สภป.ปากคลองรังสิตเพื่อให้เจ้าหน้าที่มองคดีนี้ในมุมของการฉ้อโกงประชาชนอย่างเต็มรูปแบบ